สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ ดูในสถานการณ์ดวงทั่วๆไปนะคะ แบบ สิบสอง เรือนนะคะ จะอยู่ในหมวดของหัวข้อที่หนึ่งนะคะ สำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วคงพอจะทราบนะคะ ในรูปแบบของไพ่ทาโร่ในรูปแบบของไพ่พรหมยานนะคะ ก็จัดอยู่ในเรื่องทั่วๆไปนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนพรหมยานจะจัดไปในหัวข้อที่ห้านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักจะอยู่ในหมวดของหัวข้อที่สองนะคะสำหรับหัวข้อที่สองหัวข้อที่สาม ส่วนปัญหานะจะอยู่ในหมวดของหัวข้อที่สี่นะคะสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้ว คงพอจะทราบนะคะขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆบอกนะคะ สำหรับการดูดวงทั่วไปแบบสิบสองเรือนนะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกสิงหาคมถึงสิบห้ากันยายน ราศีนี้จะเป็นธาตุไฟนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะ เอ่อนะ ชาวสิงห์ในช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณจะได้เป็นบุคคลสำคัญอ่าคุณจะได้เป็นบุคคลสำคัญ คุณจะได้อ่า เขาเรียกว่ามีคนมองเห็นความสามารถของคุณนะคะ บางท่านอาจจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยซ้ำไป อืมพูดง่ายๆก็คือ เอ่อคุณจะเป็นแม่งานน่ะ คุณจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ คุณจะมีความสำคัญนะในช่วงนี้นะคะ มองเห็นความสำคัญของชาวราศีสิงห์ นะ ถ้ามองในลักษณะของงาน แล้วไม่มีคุณงานก็ไม่เดินไม่ประสบความสำเร็จถ้าไม่มีคุณนะต้องอาศัยชาวสิงห์นะคะในการจัดการเรื่องราวต่างๆนะคะ แม้กระทั่งการตัดสินใจนะมันอยู่ที่ชาวสิงห์แล้วจะต้องตัดสินใจจะเอายังไง ทุกเรื่องนะคะ อืมนะก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากสำหรับชาวสิงห์ มีความสำเร็จมีความสุขนะ นะคะ แม้กระทั่งเรื่องการเดินทางก็เหมือนกัน นะ คุณสามารถเดินทางไป ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะการสอบแข่งขันการช่วงชิง การเลื่อนตำแหน่ง เนี่ยหรือหน้าที่การงานแม้กระทั่งเรื่องเงินเงินทองทองคุณสามารถที่จะได้ตามที่คุณตั้งใจ นะคะ แล้วก็ดีมากๆโดยเฉพาะผู้อุปถัมภ์ช่วงนี้นะดีมากๆเลยคุณเข้าไปพบได้เลย นะผู้อุปถัมภ์มองเห็นความสำคัญของคุณนะให้การช่วยเหลือให้ความสำคัญพูดง่ายๆก็คือชาวสิงห์มีความสำคัญมากในช่วงนี้นะคะ นะ เอ่อ นะก่อนอื่นนะขอบอกท่านสมาชิกที่ ท่านสมาชิกใหม่หรือท่านสมาชิกที่ ติดตามกันอยู่แล้วนะคะบางท่านอาจจะไม่ทราบหรือบางท่านอาจจะเช็คไปเรียบร้อยแล้วนะคะขอเว้นวรรค บอกกล่าวนะกับเผื่อแผ่เพื่อนสมาชิกนะคะ ก็คือ MAYU เจ็ดเก้าเก้า ทำคลิปพิเศษนะคะให้กับท่านในลิงก์ข้างล่างนี่นะคะ การเสี่ยงทายต่างๆนะแม้กระทั่งการสอนนะคะ เนี่ยคุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ง่ายๆมากโดยเฉพาะคนที่ว่างงานหรือแม่บ้าน หรือคนที่พักผ่อนรีแลกซ์ตัวเองนะ นะคะ หรืออยากศึกษาเพื่อเป็นความรู้นะเพื่อจะดูดวงให้กับตัวเองก็คือ มาอยู่ได้นำคลิปพิเศษที่สอนได้ง่ายที่สุดก็คือ การถอดหัวใจคนรักโดยใช้ไพ่ป๊อกมาสอนให้กับท่าน สองหัวข้อนะคะ นะถอดหัวใจคนรักดูซิเขาเป็นยังไงช่วงนี้นะถอดออกอืมเป็นยังไง นะว่างๆรีแลกซ์ตัวเองด้วยเพลิดเพลินไปในตัวดูให้คนอื่นก็ได้ง่ายๆ นะคะแล้วก็ การถอดแบบเสี่ยงดวงคุณอาจจะเสี่ยงทายดูซิเป็นยังไงมันจะถอดออกไหม ง่ายมากๆที่บ้านทุกคนน่ะบางท่านน่ะ อาจจะมีไพ่ป๊อกอยู่แล้วด้วยซ้ำไปนะคะ นะ ก็ดูกันแบบเพลิดเพลินนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะเรื่องสำหรับการสอนการถอดไพ่การถอดไพ่ ของ MAYU เจ็ดเก้าเก้านะคะ แล้วก็การวิธีการแก้กรรมต่างๆนะคะแก้กรรมที่เกิดจาก ปัญหางานปัญหาความรัก นะครอบครัวบุตรหลาน ความรัก นะพอจะมีคนรักเข้ามาหน่อยก็มีอันต้องแยกกันไปหรือเลิกกันไปมันเกิดจากอะไร ลูกหลานมีแต่ปัญหา สุขภาพก็ป่วยบ่อยๆมันเป็นอะไรก็ลองไปดูทำไม่เสียหายนะทำแล้วสบายใจทำแล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนนะคะไม่ว่ากัน แล้วก็วิธีการแก้กรรมที่เกิดจากการทำแท้งทำด้วยตัวเองทำอย่างไรไปดู นะคะบางท่าน อาจจะคิดว่าเออทำบุญให้เขาก็จบไม่ใช่นะคะไปดูวิธีการแก้ที่ถูกต้องนะคะแล้วแต่ความเชื่อนะคะ มายูนำมาบอกกล่าวกับท่านนะ ใครไม่มีปัญหาเข้าไปดูแล้วก็บอกคนอื่นเพื่อเป็นกุศลก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ นะคะก็เข้าไปดูได้หรือไม่ทราบถามมาได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูชาวสิงห์ต่อเว้นวรรคเดี๋ยวก็ นะ เดี๋ยวก็โมโหกันนะอ่ะเว้นช่วงไปอ่าไม่ว่ากันนะคะเผื่อแผ่ข่าวสาร นะชาวสิงห์นะก็ถือว่าดีมากๆนะเป็น มีความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงาน อืมนะการลงทุน นะการงานการลงทุนใหม่เป็นสิ่งที่ดี เป็นเริ่มต้นที่ดีมากๆในเรื่องของงานคนหางานมีโอกาสได้งานได้ตำแหน่งหน้าที่ที่คุณพอใจ นะส่วนคนที่ทำอยู่แล้วก็พยายามที่จะ ประประคับประคองงานไปช่วงชิงกันบางทีก็ ชิงดีชิงเด่นในที่ทำงานก็ต้องระมัดระวังนะเราทำหน้าที่ของเราไปไม่ต้องไปสนใจเรามีความสำคัญอยู่แล้วกับ ใน ในสิ่งที่เราทำก็คือ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเราสามารถทำได้มันเป็นความรับผิดชอบของเรา เพราะฉะนั้นบางท่านก็อาจจะ ยึด ตำแหน่งนี้ไว้อย่างเหนียวแน่นไม่ยอมให้กับใคร <laughs> นะคะสำหรับคนที่ทำอยู่แล้วนะ คุณก็สามารถที่จะ ผ่านอุปสรรคไปได้ดีนะเพราะว่าผู้ใหญ่เห็นความสำคัญของคุณอยู่นะในเรื่องของหน้าที่การงาน บางท่านอาจจะทำงานไกลถึงต่างประเทศหรือทำงานที่ต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จนะคะงานมีโอกาสได้นะคะ นะงานเดิมก็ดีนะมีโอกาสก้าวหน้า แต่ถ้าบางท่านที่ออกจากงานหรือตกงาน คุณก็สามารถที่จะหางานได้ใหม่ได้ ถึงแม้ว่าจะช่วงชิงกันหน่อยแต่คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ถึงแม้จะมีความกังวลใจอยู่บ้างนะ กลัวว่าจะล้มเหลวกลัวว่าจะไม่แน่นอนแต่คุณก็มีโอกาสได้นะคะ ชาวสิงห์มีความสามารถนะคะผู้ใหญ่มองเห็นอย่างที่บอก โดยเฉพาะผู้อุปถัมภ์นะให้ความช่วยเหลืออย่างดีเลยแหละคุณเข้าไปเลยนะคะ อืม การลงทุนก็ดีมากๆประสบความสำเร็จนะลงทุนใหม่ได้ตำได้อะไรที่ดีนะเป็นการลงทุนที่ดีมากในช่วงนี้นะคะ ลืมบอกเราจะทำนายตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงประมาณกันยา นะคะ อาจจะเป็นช่วงหลังเดือนเกิดอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาก็ได้หรือก่อนนะ แต่สิ่งที่มันผิดหวังหน่อยก็คือเพื่อนฝูงนะนำแต่ปัญหามาให้กับคุณเนี่ยเพราะนั้นถ้าใครนำปัญหามาหาคุณนะ นะ บางครั้งนะคุณก็อย่าไป เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหามากนักนะว่าเพราะตอนนี้รู้สึกว่าดวงชะตาของคุณมันเป็นพลังที่ดีเข้ามานะอย่ารับพลังที่ไม่ดีเข้ามานะหน้าที่การงานกำลังจะไปได้การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี นะถ้าจะมองในลักษณะของการเงิน นะบางท่านรอคอยการเงิน นะก็มีโอกาสจะได้แบบได้บางทีไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ด้วยซ้ำไป นะเงินบางอย่างนะคะ อืมแล้วก็การดูแลจากครอบครัวนะการแบบ อ่าการรับผิดชอบหรืออะไรเนี่ยนะไอ้บางท่านอาจจะ ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรักนะในการที่จะ support ดูแลก็ก็ถือว่าการเงินของชาวสิงห์ในช่วงนี้ก็สามารถที่จะ หมุนเงินลงตัวใช้จ่ายได้แล้วเงินที่รอคอยมีความหวังก็มีโอกาสได้ นะบางท่านอาจจะรอคอยเงินมาจากทางไกลก็มีโอกาสได้ นะบางท่านเดินทางไปเพื่อจะจะ ไปเรื่องเงินเงินทองทองคุณก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จการเดินทางก็เดินทางไปโดยสวัสดิภาพ นะคะ นะคะ ไม่ต้องไปกังวลใจนะ หลายๆอย่างเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวสิงห์ จะมีปัญหาบ้างก็เรื่องความรักเนี่ยสำหรับคนมีคู่นะอาจจะมี อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือแยกกันอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็รับผิดชอบมีความรับผิดชอบมีอะไรที่ยัง ดูแลเอาใจใส่นะก็คือยังดูแลครอบครัวอยู่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหา นะคะก็ยังให้การดูแลเอาใจใส่อยู่บางท่านอาจจะแยกกันอยู่หรือเลิกกันไปก็มี หรือคนรักรับปากว่าจะ อย่างโน้นอย่างนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างทำให้คุณ มีความกังวลใจหรือว่าผิดหวังอยู่บ้างมันไม่แน่นอนแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบคุณทำใจได้นะคุณรู้อะนะ นะคะ อืมนะ อ่าแล้วก็นะชาวสิงห์นะในบางท่านอาจจะชอบที่จะออก ปฏิบัติธรรมหรือบางท่านอาจจะออกบวชด้วยซ้ำไปนะ ชาวสิงห์ในบางท่านเนี่ยในเรื่องของความรักนะหมายถึงออกบวชเพื่อที่จะ ให้ตัวเองมีจิตใจสงบแล้วก็มีความสุขนะถึงบอกไงว่า ถึงแม้จะมีปัญหาชาวสิงห์ก็สามารถที่จะทำใจให้สงบได้โดยบางท่านอาจจะออกบวชหรือปฏิบัติธรรมเนี่ยนะมันเป็นความสุขทางหนึ่งของชาวสิงห์ นะคะ อืมนะคะ หรือบางท่านถ้าจะมองอีกแบบหนึ่งนะถ้าชาวสิงห์บางท่านที่บวชอยู่แล้วเนี่ยคุณได้รับการยกย่องนะ นะคะ อืม นะคะ โดยเฉพาะ ชาวสิงห์ที่เป็นโสดนี่บอกได้เลยคุณมีโอกาสพบคู่นะมีความสำเร็จทางด้านคู่ครอง เข้ามานะคะ จะเป็นคนในลักษณะ ขาวสูงก็ได้นะแล้วก็เป็นลักษณะของชาวต่างชาติก็ได้นะคะที่เข้ามามีฐานะดีอำนาจวาสนาดีนะคะคนที่เข้ามานะคะ มีฐานะดีนะคะสำหรับ สำหรับคนโสดนะคะ เอ่อถ้าอยากดูรายละเอียดก็ไปดูนะคะในหมวดของหัวข้อที่สองหัวข้อที่สามนะคะที่มาอยู่เจ็ดเก้าเก้าทำให้กับท่านนะก็คือหัวข้อที่สองก็คือ ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักไปดูซิเป็นยังไงในเมื่อมีคนเข้ามาแล้วถ้าคบกันมันจะเป็นยังไง มันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมมันจะไปได้กันยืดไหม นะคะแล้วก็หรือบางท่านอาจจะเล็งๆกันไว้อยู่ นะคะ ก็ไปดูในหัวข้อที่สามว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไงนะคะความรักของคุณและความรู้สึกของเขา ในบางท่านที่เป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะ ช่วงนี้ก็ ถึงแม้จะมีปัญหาแต่ก็ไม่มากนักยกเว้นคนที่แบบมีปัญหากันอยู่แล้วที่แยกกันอยู่หรือต่างคนต่างอยู่นี่ก็มีเป็นช่วงที่คุณก็ ปรับตัวได้ทำให้คุณมีความสุขได้ก็คืออยู่กับบุตรหลาน อยู่กับบริวารนะก็ ถ้าเรามามองที่บุตรหลานหรือบริวารหรือการเรียนของใครก็ตามนะของรุ่นวัยไหนก็ตามนะ ที่มีการเรียนการศึกษาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีความสุขความสำเร็จนะคะ นะคะ อาจจะมีได้รับ มีการทำงานเยอะ <laughs> นะหรือคุณอาจจะได้มอบหมายแต่งตั้งให้รับผิดชอบเป็นหัวหน้าหรืออะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่อยู่ในวัยเรียนนะ นะคะ ก็ขอแทรกเข้าไปหน่อยนะคะการดูแบบสิบสองเรือนมันค่อนข้างจะ ดึงตรงนั้นมาใส่ตรงนี้นะ ก็คงไม่ว่ากันนะคะ นะคะ เนี่ย คนโสดนี่แน่นอนพบคู่มีบุญวาสนาต่อกันด้วยนะ ก็เป็นคนที่มีวาสนาดีมากนะคะคนที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ แล้วแบบคนโสดนะ อืมไปดูรายละเอียดเองนะคะข้อสองข้อสามนะคะ นะคะ ไปดูว่ามันจะมีการพัฒนากันต่อไปไหมนะคะในนี้จะไม่ขยายออกไปอีกนะคะจะบอกแค่เป็นแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม นะคะ สำหรับปัญหาสุขภาพนะคะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหา หรือคนที่ไม่ได้เจ็บป่วยก็ผ่านไปนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่านะมีโอกาสรักษาหายนะคะดีขึ้นนะคะ อืม แต่ก็จะใช้เงินเยอะหน่อยในบางท่านอาจจะใช้เงินเยอะหน่อยในการรักษาแต่ก็มีโอกาสดีขึ้นนะคะอะไรดีก็ซื้อมากินนะใครว่าดีก็ซื้อมากิน นะคะก็มีโอกาสดีขึ้นนะคะ สรุปให้ชาวสิงห์หน่อยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ คุณได้รับการยอมรับนะหลายๆด้านนะคะมีในความสามารถของชาวสิงห์ นะ เป็นที่รักของผู้อุปถัมภ์เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ นะคุณมีปัญหาคุณเข้าไปหาได้เลยนะคะผู้อุปถัมภ์เนี่ยเขาช่วยคุณแน่นอนช่วงนี้ดีมากๆผู้อุปถัมภ์อาจหมายถึงว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือเจ้านายหรือผู้อุปถัมภ์ค้ำชูคน ตัวคุณเนี่ยใครก็ตามที่มองว่า เป็นผู้อุปถัมภ์คุณน่ะคุณเข้าไปได้เลย นะถ้าเกิดใครบอกว่าเออไม่ไม่รู้จะมีใครเป็นผู้อุปถัมภ์ก็พ่อแม่ก็ได้นะคะ นั่นแหละ นะ คนที่คุณเคารพนับถือก็ได้นะคำว่าผู้อุปถัมภ์นี่นะคะเดินทางก็ดีนะคะหน้าที่การงานมีโอกาสได้นะเห็นไหม หน้าที่การงานมีโอกาสก้าวหน้านะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ที่ไกลหรือก็หรือกำลังจะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยนะคะ นะดีมากเลยนะคะประสบความสำเร็จถึงจะมีความกังวลอยู่บ้าง นะได้คิดได้แต่ฝันบางทีกลัวโน่นกลัวนี่นะ ต่อไปมันจะผ่านพ้นไปนะคะประสบความสำเร็จ นะญาติพี่น้องก็ดีนะ บุตรหลาน บริวารนะ ก็ไม่ได้สร้างปัญหาลูกหลานบริวารอาจจะ มีหน้าที่การงานทำหรือการเรียนในเกณฑ์ที่แบบไม่ได้สร้างปัญหาให้คุณว่างั้นเถอะนะคะ นะ การเงินก็ดีนะคะ แต่โชคนี่ก็นะ ก็กำลังจะมาละโชคของชาวสิงห์เนี่ยลืมบอกโชคไปเนี่ยเห็นไหม ตำแหน่งของไพ่มันก็เยอะนะก็ เรื่องโชคนี่กำลังมานะคะชาวสิงห์เนี่ยเตรียมรับโชคได้เลยนะคะ อืม แล้วก็ เตรียมรับการเหน็ดเหนื่อยหน่อยเพราะว่าคุณเป็นบุคคลสำคัญทุกเรื่องเลยนะ ใครมีปัญหาวิ่งมาหาใครมีความเดือดร้อนมาหาส่วนตัวคุณเองนะพอมีปัญหาคุณเข้าไปหาคนอื่นก็ได้เหมือนกัน นะคะ อืม โอเคนะคะสำหรับการดูแบบสิบสองเรือนของ ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะถ้าจะว่าไปแล้วนะอยู่ในเกณฑ์ เกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีเคราะห์นะคะไม่มีเคราะห์ อืมนะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะ สิ่งที่ดีอ่ะของของชาวสิงห์อ่ะ อ่า เป็นไพ่ที่ดีทั้งนั้นเลยนะยกเว้นตำแหน่งเพื่อนฝูงนะบางทีปัญหาต่างๆมันเป็นเรื่องของเขาอ่ะอย่าเอาเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะ นะคะช่วงนี้นะถือว่าดี นะคะส่วนถ้ามันมีปัญหาในเรื่องของความรักก็ไปดูรายละเอียดนะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหายืดเยื้อต่อเนื่องกันมาแยกกันอยู่ก็คือการปรับตัวมันดีขึ้น นะบางท่านอาจจะปฏิบัติธรรมหรือพึ่งธรรมะหรือออกบวชประมาณนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็ถือว่ามีความสุขขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะชาวสิงห์เนี่ย คนโสดโอ้โหเป็นเรื่องแฮปปี้เจอคู่เข้ามาแล้วนะ อาจจะชาวต่างชาติหรือโซน หรือชาวต่างต่างชาติขาวสูงอะไรประมาณนี้นะ นะคะมีอำนาจวาสนามีฐานะ นะตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะคะในบางท่าน นะคะ โอเคสำหรับ การดูแบบสิบสองเรือนของราศีสิงห์นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะ อืมนะคะส่วนคนที่ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ทำ คลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ